ปุ้ม อือหือ แหก
勘違いされちゃったっていいよ。君とならなんて思ってたって言わないけどね。近づく空の香りを隣で感じていたいの。
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของเล่น spiderman จาก KFC CHICKY MEAL ชุดภาพยนตร์เรื่อง spiderman นั่นเอง ของเล่น spiderman ทั้งสองชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็นของแลกซื้อของ KFC นะ ซึ่งจะเป็น spiderman ในฉบับของผู้กำกับแซมไรมี่นะครับ หรือที่เรารู้จักกันดีในการเรียกว่าฉบับของโทบี้แม็กไกวร์แสดงนั่นเอง แล้วผมก็จะหยิบมารีวิวทั้งหมด สอง ตัว สอง แบบนี้นะครับ ที่หยิบมารีวิวนะครับ ก็เนื่องจากเพิ่งจะดู trailer สอง ของ Spider-Man No Way Home ไปนะครับ ก็มีเจ้าตัว Green Goblin โผล่มานะครับผมเป็นชุดนี้เลยนะครับ โผล่มาชุดเดิมเลยนะครับ โอ้โห สุด สุดว้าวเลยนะครับ ตอนดูตัวอย่าง ตัวอย่างสองเนี่ย ออกมานี่แบบตื่นเต้นมากนะครับ โอ้ยังไงก็ยืนยันแล้วนะครับว่า Green Goblin เนี่ยมาแน่นอนนะครับในชุดนี้เลยนะ แต่ตัวของ Tobey Maguire Spider-Man เนี่ยไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าในตัวอย่างที่สองเนี่ยก็ไม่ได้มีโผล่มาแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็ผมก็คิดว่ายังไงก็ต้องมานะโทบี้กับแอนดรูนะครับผม ตัวร้ายมาขนาดนี้แล้วนะครับ มีหรือที่คู่ปรับของตัวร้ายเหล่านี้จะไม่มานะครับ โอ้โห ตัวร้ายนี่มาเต็มมากนะครับ ทั้ง Green Goblin Doc Ock Sandman Lizard Electro โอ้โห มาครบนะครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มานี่แบบ โอ้โห แอบมีผิดหวังนะครับ แต่ยังไงจะมาหรือไม่มาเราก็คงต้องไปลุ้นกันในโรงภาพยนตร์วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ตัวผมไม่พลาดแน่นอนนะครับที่จะดูในโรง โอเค เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ผมก็จะหยิบมารีวิวเนี่ยแหละ เพราะว่าได้ดูตัวอย่างไป สองชิ้นนี้มันก็เป็นของเล่นที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมไปแลกซื้อมา หรือผมซื้อมือสองมานะ จำไม่ได้จริงๆนะครับ อ๋อ เพราะว่า spiderman ภาคแรกฉายนี่ก็เป็นปีที่ผมเกิดพอดีเลยนะ แต่ยุคก่อนรู้สึกมันก็จะมีให้แลกซื้อจริงๆนะครับ ไอ้พวกชุด Chicky Meal เนี่ยนะครับผม มันเป็นชุดแลกซื้อของ KFC นะครับ แต่ปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะ ปัจจุบันนี้จะเหลือแต่ของ McDonald's ที่เป็น Happy Meal นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากเจ้าตัว Green Goblin กันก่อนนะครับ มา สำหรับเจ้าตัว Green Goblin นะครับ เนี่ยก็จะมาจาก เอ่อ Chicky Meal ชุดภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ภาคหนึ่งนะครับ ก็เจ้าชุดนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด ห้า แบบนะครับผมก็จะมีเป็นเจ้าตัว Green Goblin ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเป็น Spider-Man ที่เป็นตัวจุ๊บสุญญากาศนะ แล้วก็มีเป็นเครื่องยิงใยนะครับ ที่เป็นยิงเลเซอร์ แล้วก็จะมีเป็น อ่า เป็นยาน Green Goblin แบบติดข้อมือนะครับ แต่อันนี้จะเป็นเครื่องยิงเหรียญนะ จะสามารถยิงเหรียญได้นั่นเอง และอีกแบบหนึ่งก็จะรู้สึกรู้สึกจะเป็น เอ็ม เจ นะครับ นะ เป็น figure เอ็ม เจ แบบที่เมื่อโดนความร้อนแล้วสีเสื้อจะเปลี่ยนได้นะครับ อ่า แต่สำหรับเจ้าตัวนี้ ลูกเล่นมันคืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีปุ่มยื่นออกมานะ แต่อันนี้ปุ่มมันรู้สึกมันจะค้างอยู่ข้างในนะครับ อ่า แล้วก็ผม ที่ผมไม่ได้ขึ้นรูปไว้ให้แต่ละแบบ เพราะว่าผมหาใบปิดของไอ้เจ้าชุดนี้ไม่เจอจริงๆนะครับ Spider-Man หนึ่ง Spider-Man สอง เนี่ย ผมหาใบปิดไม่เจอเลย โอเค มาดูรายละเอียดของของเล่นกันดีกว่านะครับ มาดูใกล้ๆกัน นี่ดู detail เลย บอกเลยว่าสวยมากนะครับ ผมว่าตัวเนี้ยสวยที่สุดแล้วในชุดอะ โอ้โห ตูดแห่ง Green Goblin Green สวยมากนะครับ ผมว่าสวยเลยนะตัวเนี้ย เนี่ย แต่ว่ารายละเอียดยานไม่ได้ลงสีอะไรมามากมายนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเขียนด้วยนะครับว่า Spider-Man นะครับผม เป็นโลโก้หนังนะครับ เอากลับด้านอีก นี่ Spider-Man เท่ครับเท่ สวยมาก นี่ด้านล่างก็จะมีรายละเอียดนะครับผม นะ ปี สองพันสอง นะครับผม ปีเกิดผมพอดีเลยนะ Spider-Man ฉบับโทบี้แม็กไกวร์ภาคแรกเนี่ย นี่ล้อก็จะเป็นล้อลื่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก สำหรับตัววัสดุเนี่ย ตัวก็จะเป็น soft นะครับผมเนี่ย soft นิ่มๆเลยนะครับ เนี่ย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม ส่วนเจ้าตัวยานเนี่ยก็จะเป็นพลาสติก พลาสติกแข็งนะครับ ก็สำหรับจุดขยับนะครับ ก็ขยับแขนได้ สามร้อยหกสิบ ทั้งสองข้างนะครับ เอวก็ สามร้อยหกสิบ นะครับผม และก็หัว สามร้อยหกสิบ องศาเช่นกันเลยนะครับ อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันรู้สึกจะพังแล้วนะครับ เพราะว่ามันจริงๆมันต้องมีปุ่มยื่นออกมา ผมเลยไม่แน่ใจว่าลูกเล่นมันเอาไว้ทำอะไร คือตอนนี้มันก็มันเป็นล้ออะนะครับ มันก็น่าจะเล่นได้ประมาณนี้แหละนะครับ เอาหน้าทิ่มอีก นี่ นี่แต่เข็นถอยหลังได้อยู่นะครับ หน้าไม่ทิ่ม นี่เราสามารถจัดท่าจัดทางให้มันเหมือนแบบวิ่งได้ด้วยนะครับ เนี่ย ดู นี่เป็นไง โอ้โห เหมือนกำลังพุ่งตัวนะครับ โอ้โห เท่จริงๆเลยนะครับผม Green Goblin อ่า ลองพุ่งสิ ปึ๊บ อ้าว หน้าทิ่มอยู่ดีอีก นะครับ โอ้ ผมว่าสวย สวยตัวนี้สวยมากนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามา Spider-Man กันเลยดีกว่านะครับ พระเอกของเรา อือหือ ตัวนี้ก็จะมาจาก อ่า Chikki Meal ชุดของ Spider-Man ภาคสองนะครับ ก็เจ้าชุดนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมไปดูมามันก็มันก็มีแค่สี่แบบนั่นแหละนะครับ ชุดแรกมี ห้า แบบแต่ชุดสองมีแค่สี่แบบนะ ก็จะมีเป็นเจ้า spiderman ตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเป็นด็อกเตอร์ออกเตเวียสหรือด็อกเตอร์ออกโตปัสนั่นเองนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นเครื่องยิงใยอีกแล้วนะครับ โอ้โห ชุดแรกก็มีเครื่องยิงใยชุดสองก็มีเครื่องยิงใยอีก แต่ในหนังนี่เขาไม่ได้ใช้เครื่องยิงใยเลยเนี่ย ยิงจากมือสดๆเลยนะครับในหนัง แต่ลูกเล่นของเครื่องยิงใยนี่เป็นยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นกล้องถ่ายรูปนะครับผมแบบอันเล็กๆนะครับ มา นั้นเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของของเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับตัววัสดุเจ้านี่นะครับผมก็จะเป็นพลาสติกแข็งๆทั้งอันเลยนะครับ ไม่เหมือน Green Goblin นะที่ยานจะเป็นพลาสติกแข็งแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวเป็น soft แต่นี้ส่วนตัวกับส่วน จะเรียกว่ายานก็ไม่ได้ <laughs> ต้องเรียกว่าใยแมงมุมนะครับ เนี่ยมันเป็นใยแมงมุมนะ ก็เป็นพลาสติกแข็งทั้งตัวนะครับ นี่ตรงนี้ก็มีเขียนว่า Spider-Man สอง นะครับผม โลโก้หนังสวยครับสวย ถลอกบ้างนะครับ ก็งานเก่าเก็บนะครับผม นี่ด้านหลังเป็นสัญลักษณ์แมงมุม ไอ้แมงมุมนะครับผม โอ้ชื่อไทย เรียก spiderman ดีแล้วนะครับ นี่สีน้ำเงิน ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มเลยนะครับ นี่แล้วก็หัวขยับได้ด้วยนะ นี่ โอ้โห หันหน้าจะเอ๋ นี่เอาคอหักนะครับผม ก็หมุนหัวได้ สามร้อยหกสิบ เหมือน Green Goblin เลยนะครับ ด้านล่างก็เป็นล้อนะครับผม แล้วก็เป็นรายละเอียดนะครับ อะไรต่างๆนั่นเอง ตรงนี้ก็กดได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าลูกเล่นของไอ้กลมๆนี้นะครับ มันก็คือเป็นตัวแม่เหล็กนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเอาตัว spiderman เนี่ยไปติดกับอะไรก็ได้ที่เป็นแม่เหล็กนะครับ อ่า ก็อย่างเช่นตู้เย็นนะ ก็ไปติดที่เป็นแม่เหล็กได้นั่นเอง แต่เจ้าลูกเล่นหลักของเจ้านี่เนี่ย มันคือการลากไถนั่นเองนะครับ ลากไถยังไง นี่ทำให้ดูเลยนะครับ ปิ้ว อ่า ประมาณนี้นะครับผม มันก็เป็น อ่า เป็นล้อรถแบบ แบบของเล่นเด็กอะนะครับ ผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ลากถอยหลังแล้วมันก็จะพุ่ง พุ่งปรี๊ด แรงมากนะครับผม ของเล่นเก่าแต่ยังแรงอยู่นะครับ หลุดโฟกัสเลยทีเดียว ก็ค่อนข้างจะสวยงามนะครับผม นะ ก็เอามาเล่นด้วยกันได้นะครับ แล้วก็ตั้ง Green Goblin ไว้ นี่ดู หลุดโฟกัสเลย โฟกัสหน่อยสิ จิ้มเองก็ได้ นี่ ลากนะครับ แล้วก็พุ่ง ปุ้ม อื้อหือ แหก Green Goblin ก็พ่ายแพ้ spiderman ไปในที่สุดนะครับ โอ้โห สุดยอดไปเลย ก็ลูกเล่นมันก็จะมีประมาณนี้นะครับของทั้งสองตัวครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของเล่น Chickie Meal ชุดภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man นะครับ บอกเลยว่าลูกเล่นนี่แพรวๆนะครับผม <laughs> ซะที่ไหนล่ะ <laughs> ลูกเล่นก็ก็โอเคอยู่นะครับ ก็เป็นชุดแลกซื้อของร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ลูกเล่นก็ประมาณนี้แหละนะครับผมไม่มีอะไรมาก ส่วนตัวผมก็ว่าผมชอบตัว Green Goblin มากกว่านะ เอาที่เป็นของเล่นนะ ถ้าเป็นชุดในหนังนี่ผมชอบ Spider-Man นะครับ ของเล่นเนี่ยผมว่า Green Goblin ทำออกมาได้สวยค่อนข้างสวยเลยนะครับ ผมว่ามันสวยมาก สวยกว่า Spider-Man อะถ้าเทียบอะเนี่ยทุกคนดูหน้า Spider-Man โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มารีวิวเท่านี้แหละนะครับ ส่วนลูกเล่นตัวอื่นๆเนี่ย ถ้าใครมีก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่าลูกเล่นมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่ามันเป็นของเล่นเก่าแล้วนะครับ คนที่มีครบชุดนี่ผมบอกไว้เลยว่าสุดยอดมากนะครับผม ผมยังมีแค่สองตัวเลยนะครับ โหตอนมันฉายผมอยู่อนุบาลหนึ่งนะครับผม สองพันสอง ยังไม่เข้าอนุบาลได้ซ้ำนะครับ เพิ่งเกิด โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเท่านี้แหละนะครับผม เอาไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ ดูจบแล้วก็ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปดู trailer สองของ Spider-Man อีกรอบนะครับ โหติดใจมาก เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย